ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมอาจารย์ซีเชียงคำนะครับ วันนี้เรามาดูพระคงกู่เก่านะครับ ถือว่าเป็นพระคงที่ได้รับความนิยมสูงสุดในบรรดา ทุกกุนะครับ พระคงกู่เก่าโดยส่วนมากเนื้อหาจะบิดเบี้ยวนะครับแต่วันนี้ที่ให้พี่น้องๆชมนะครับจะเป็น ฟอร์มตรงนะครับซึ่งหายากสุดๆนะครับ องค์ล่ำนะครับ เนื้อหาน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับว่าเป็นนักรบนะครับ 1,000 กว่าปีนะครับ พระคงกูเก่านะครับ ที่ติดโพนี่หายากสุดๆนะครับองค์นี้นี่ติดโพนะครับ20 ใบนะครับ กิ่งโพนะครับก็จะมีด้วยกันนะครับ9ก้านนะครับ9ก้านนะครับ ที่เราเห็นนะครับนี่ครับนี่ครับอันนี้จะแบ่งเป็นอย่างละ3 3 3นะครับรวมเป็น9นะครับซึ่ง แต่ละ3นี่จะแยกกิ่งก้านออกไปนะครับ ซึ่งหายากสุดๆนะครับในการติดนะครับ นิ้วมือนะครับ มือก็จะแอนหน่อยนะครับ การวางมือผ้าแท้นะครับตรงนี้จุดนี้จะแอนหน่อยนะครับแอนแบบนี้นะครับจะมีเล็บเหี่ยวขึ้นมาแบบนี้นะครับบางองค์ติดบางองค์ไม่ติดนะครับ เนื้อหานะครับ น่าค้นหานะครับ ถือว่า คนสมัยโบราณนะครับใช้อมในปากนะครับก่อนไปสู้รบนะครับซึ่งคนสมัยโบราณชอบอมหมากอยู่แล้วนะครับ ภาพโดยรวมนะครับเราจะดูที่กายภาพของพิมพ์นะครับซึ่งองค์นี้นะครับ มีลักษณะนะครับติดนะครับคล้ายๆปากเป็ดนะครับเป็นการถอดพิมพ์ตั้งแต่โบราณนะครับ ซึ่ง เคยมีพี่ท่านหนึ่งนะครับเคยไลฟ์สดพระคงกูเก่าคือพี่โทนบางแคนะครับ ส่วนมากหายากนะครับหายากสุดๆนะครับจะเจอฟอร์มนี้นะครับ ถือว่าเป็นพระได้รับความ นะครับความนิยมนะครับ หายากนะครับ ก็ นะครับ มีความสวยงามนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ ตามสไตล์กุเก่านะครับ ก็ โพนะครับก็จะติดชัดนะครับแล้วก็ โพจะเป็นธรรมชาตินะครับก็จะติด นะครับ ตามลักษณะนะครับที่ นะครับองค์พระนะครับจะ ล่ำนะครับ ติดบัวลูกแก้วบางส่วนนะครับ ถือว่าเป็นพระองค์ที่ชอบองค์หนึ่งนะครับ ก็ เช่าหากันประมาณ 4-5 หมื่นนะครับถ้าเป็นฟอร์มนี้นะครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นองค์ที่ชอบองค์หนึ่งนะครับก็เลยไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ